ค่ะจากบรรยากาศของตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วไปดูบรรยากาศที่ร้านปั่นฮวดอำเภอเบตงจังหวัดยะลากันบ้างค่ะต้องบอกว่าคึกคักเลยค่ะเพราะว่าใกล้จะถึงวันไหว้พระจันทร์แล้วชาวมาเลเซียค่ะเดินทางมาแห่ซื้อจำนวนมากนะคะสำหรับขนมไหว้พระจันทร์ซึ่งร้านนี้ค่ะเป็นร้านเก่าแก่อายุกว่า ห้าสิบสอง ปีแล้วโดยมีนางอุไรวันแซ่เอี่ยหรือเจ๊ฟ้านะคะวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของร้านและในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะเป็นวันไหว้พระจันทร์ทำให้ขนมไหว้พระจันทร์ขายดีเจ๊ฟ้าบอกว่าขนมไหว้พระจันทร์ที่ร้านนะคะจะมีไส้อยู่ ห้า อย่างเป็นหลักค่ะจะเลือกทำที่ได้รับความนิยมก็คือถั่วเหลืองถั่วดำโงยิ้งและธัญพืชผสมฟักเชื่อมงาดำบัวไข่ทุเรียนบัวเจโดยลูกค้านะคะลูกค้าประจำจะโทรมาจองขนมไว้ล่วงหน้าค่ะทำให้ลูกค้าขาจรที่ตั้งใจมาซื้อหน้าร้านเพราะว่าต้องการของสดใหม่เนี่ยก็ต้องผิดหวังกลับไปในบางครั้งค่ะเพราะว่าไม่มีขนมขายโดยขนมไหว้พระจันทร์นะคะจะขายหมดก่อนถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์ชาวมาเลเซียแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะจะเดินทางมาซื้อกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าชอบในรสชาติของที่ร้านนะคะรวมไปถึงกรรมวิธีของชาวจีนเบตงดั้งเดิมและที่สำคัญในปีนี้ค่ะทางร้านยังไม่มีการปรับราคาขึ้นเพราะเนื่องจากค่าเงินของมาเลเซียลดลงนะคะจึงก็ยังคงขายในราคาเดิมเหมือนปีที่ผ่านมาทำให้ยอดขายเพิ่มด้วยเนื่องจากชาวมาเลเซียค่ะจะหันมาสั่งขนมไหว้พระจันทร์ทางฝั่งไทยมากกว่าเนื่องจากขนมไหว้พระจันทร์ของมาเลเซียเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีราคาที่ปรับสูงขึ้นเพราะว่าค่าเงินของค่าเงินริงกิตลดลงนั่นเองค่ะ
ค่ะ